เบิ่งถ้าเบิ่งสงกรานต์นี่ มีหมอร้องหมอลำอยู่ไสนี่ โอ้ย เจ้าคิดว่าข่อยสิได้อยู่ได้หลับได้นอนอยู่บ่เฒ่า ข่อยไปนำจอบลูก
เจ้าไปไสมาเฒ่า
ฮ้อน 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 โอ้ย ข่อยก็ไปบนมานั่นเด้เฒ่า มื้ออื่นลูกเฮาสิไปเกณฑ์ทหารแหม โอ้ ฮ้อนคัก
ไปบนไสหั่น
ไปวัดบ้านเฮานี่ล่ะ ไปบนพระประธานวัดบ้านเฮานี่ล่ะ
พระประธานบ้านเฮาแหม เพิ่นศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่ตั๊ว
เออ ก็จั่งว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ ก็จั่งว่าข่อยไปบนเพิ่น บนนำเพิ่นนั่นล่ะเฒ่า
ก็นั่นแหละ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ เฮาปรารถนาสิ่งใดเพิ่นก็ได้สิ่งนั้นตั๊ว
เออ นั่นล่ะ ข่อยก็เลยไปบน ข่อยก็คิดนำลูก ข่อยก็เลยไปบน ข่อยก็คิดยากนำลูกอยู่ มันสิไปเกณฑ์ทหารมื้ออื่นนี่ ข่อยก็คิดนำมัน
เอา เจ้าไปบนแล้ว มันก็ได้ใบดำซั่นตั๊ว เจ้าสิไปคิดนำมันหยังหลายแท้
เอา บ่แม่นเด้เฒ่า ข่อยไปบนนี่ ข่อยบนว่า สาธุเด้อ ขอให้ลูกผู้ข้านั่นจับได้ใบแดง ข่อยว่าจั่งซี้เด้เฒ่า
เอา เจ้าบ่คิดนำลูกบ่ ก็จะให้ลูกถืกใบแดง
กะย้อนว่าข่อยคิดนำมันนี่ล่ะ กะย้อนว่าข่อยคิดนำมันนี่ล่ะ จั่งว่าข่อยบนว่าจั่งซี้
ก็จะให้ลูกถืกใบแดงหั่นมาคิดนำมัน
ก็ข่อยคิดนำมัน ข่อยอยากให้มันไปเป็นทหาร บัดถ้ามันเป็นผู้เป็นคนมากกว่านี้ เจ้าก็คิดเบิ่งเฒ่า คิดเบิ่ง ยามกลางคืนนั่น กินข้าวแลงแล้ว มือมันบ่ทันละล้างอยู่ มันขี่รถมอเตอร์ไซค์แตดไปแล้ว 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 มันจั่งมา มื้อใดก็ได้ บาดที่นี่ยามกลางเว็น บาดที่นี่มันมาสิตื่นง่าย บาดนี้ บ่าย 2 พุ้นมันยังตื่น ตื่นมาแล้วนี่มันก็ไปหาครัว โอเล่ หาแนวอยากแนวกิน หิวซะแล้ว เบิ่งถ้าเบิ่งสงกรานต์นี่ มีหมอร้องหมอลำอยู่ไสนี่ โอ้ย เจ้าคิดว่าข่อยสิได้อยู่ได้หลับได้นอนอยู่บ่เฒ่า ข่อยไปนำจอบลูก เดี๋ยวมันก็พากันไปกินเหล้ากินยา เดี๋ยวมันก็พากันไปเต้นหน้าฮ้าน ไปเหยียบตีนกัน ไปฆ่ากัน ตีกัน มันยากนำไผบัดนี้ เจ้านั่นมันยากตั้งแต่อยู่นำเวียกนำงานนี่ พี้ข่อยพี้เป็นผู้ยาก เป็นผู้พุ้น ไปหาโรงพักพุ้น
เจ้าก็ต้องไปเบิ่งลูกตลอด
ข่อยนี่เราไปเบิ่งลูก มันยากนำข่อย มันยากนำข่อย เข้าใจบ่ เจ้าใครได้เจ้า มันบ่ได้หัวซาลูก ข่อยนี่ติ งานใดก็งานนั่น
เลยอยากให้ถืกใบแดง
เออ ถืกใบแดงโลด ข่อยอยากให้มันเป็นทหาร
เฮ้ย
หามันไปแล้ว หามันเป็นผู้เป็นคนกลับมาเฒ่า เออ
โอ้
ให้มันได้ไปฝึก ให้มันได้ไปฝึกความอดทนของมัน
เขาเรียกว่าทอทหารอดทน
แม่น ให้มันไปฝึกความอดทน อยู่บ้านมันก็บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หญ้ามันก็บ่ตัดซอยเจ้าจักเทื่อเฒ่า มันบ่ออกแดดจักเทื่อ ข่อยอยากให้มันไปเป็นทหาร คือเจ้านั่นแหม คือเจ้าตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มนั่นแหมเฒ่า
กลับมามันสิได้ซอยเวียกซอยงานเฮา สบาย
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้ เจ้าคิดดีแต่ละเนาะ
แม่น แม่น แม่นเฒ่า โอ้ โอ้ ข่อยฮ้อน ข่อยฮ้อน เดี๋ยวข่อยไปอาบน้ำอีกก่อนเฒ่า
เออ เออ ไปอาบน้ำ เดี๋ยวเย็นๆ เด้อ